สวัสดีครับ วิชางานจักรยานยนต์วันนี้จะพานักเรียนไปรู้จักขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่อง ซึ่งเป็นขั้นตอนปฏิบัติ ต่อจากภาคการเรียนภาคทฤษฎี ขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ ส่วนเครื่องมือนะครับและอุปกรณ์จะประกอบไปด้วย ประแจเบอร์สิบเจ็ดจะเป็นแหวนข้าง แหวนรวมหรือบล็อกก็ได้ คีม น้ำมันเครื่อง ถุงมือผ้า กรวย ผ้าสะอาด และภาชนะรองน้ำมันเครื่อง ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งรถให้ตรงในแนวระนาบโดยใช้ขาตั้งคู่ สอง เปิดสวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ ด้วยรอบเดินเบาทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที สาม ดับเครื่องยนต์แล้วเปิดฝาช่องเติมน้ำมัน ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที สี่ วางถาดรองน้ำมัน และคลายน็อตโบลต์ถ่ายน้ำมันเครื่องออกเมื่อน้ำมันเครื่องเก่าไหลออกจนหมดแล้ว ให้ขันโบลต์และเปลี่ยนแหวนรองกันรั่วตัวใหม่พร้อมขันน็อตให้แน่นสนิท หก เติมน้ำมันหล่อลื่นให้ครบตามจำนวนลิตร และตรวจสอบระดับให้ตรงตามกำหนดตรวจสอบระดับน้ำมัน เจ็ด ปิดฝาเติมน้ำมันให้เรียบร้อย จากนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อตรวจสอบการรั่วซึมของน้ำมันข้อพึงระวัง การคลายน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งควรคลายไปในทิศทางที่ถูกต้อง มิฉะนั้นจะก่อให้เกิดความเสียหายของตัวน็อตได้ ท่อไอเสียมีความร้อนควรสวมถุงมือในการปฏิบัติงานทุกครั้ง ไว้พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปครับ